เริ่มใหม่เริ่มใหม่
นะ
เริ่มกันใหม่ครับ ฟังกันใหม่เริ่มกันใหม่ นะฮะ เหี้ยคนแม่งโทรเข้ามาไม่ได้ดูเวลาเวลาเลย เดี๋ยวโทรเดี๋ยวโทรเดี๋ยวกระหน่ำโว้เริ่มใหม่หมด นะครับเผื่อจะได้เอาไว้แชร์ไว้ตอบกันนะครับ อันนี้คนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้นะฮะอันนี้คือการไลฟ์รอบที่สาม การตอบคำถามเรื่องกล่องแดงรอบที่แปดร้อยเจ็ดสิบห้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครสงสัยเรื่องไอ้กล่องตัวนี้ วันนี้ผมมีคำตอบ นะครับ ไม่ได้มาขายของนะฮะไม่ได้มาขายตรง ไม่ได้มาขายยาลดความอ้วนนะครับไม่มีโยโย่เอฟเฟกต์นะฮะ มาฟังกันใหม่นะครับมาฟังกันใหม่เริ่มต้นใหม่เลยนะครับเริ่มต้นใหม่เลย มีที่วางไหมมีที่วางไหม ที่วางไหม ใหญ่เหลือเกิน
นี่เดี๋ยวนี่แน่ใจว่าคือที่วาง
นะฮะ
ไอ้เหี้ย
นะฮะ จะได้มึงจะได้ถามได้ด้วยเผื่อมึงอยากจะถามถามแทนลูกค้า
อ่าโอเค
ว่าสงสัยอะไร
อันนี้เป็นการ
มา เออ
ถ่ายทอดสดมีเชิงสาระนะครับนี่เชิงสาระ
อ้าววันนี้ขอสาระนิดนึงนะ สาระนิดนึงฟังกันใหม่เริ่มกันใหม่ นะครับ อ่ะหน้าดำทำให้หน้าขาวหน่อยดิ นะฮะ ถามกันมาเยอะมาก กล่องแดงคืออะไรมโนหรือเปล่า
อ่า
นะครับ
อันนี้เป็นช่วง คิว แอนด์ เอ นะครับถามตอบกับน้าแจ่ม
อ่ะ เรื่องกล่องแดง ทำไมเป็นงี้วะ ฮะ
แสงหลังมันสว่าง
ทำไง
ก็ต้องที่หน้าพี่แหละที่ยิ่งไปข้างหลังมันยิ่ง
ไม่ขึ้นเลย นะ
ไกลไปไหม
อืม มืดตึบ
ต้อง
ไฟดิปิดไฟดิ
ต้องตั้ง
จะตอบใหม่ ไฟดิ อ่ะ
ได้ดีไหม
เออดีขึ้นปิดไปปิดไป ดีขึ้นดีขึ้นปิดอีก เออ
นวลเลย
สลัวสลัวแบบนี้แหละนะครับ สลัวสลัวแบบนี้จะได้ตอบกันแบบสลัวสลัว อ้าว กล่องแดงคืออะไร นะครับ คนอาจจะเข้าใจผิดเอาไปขายกันเนี่ยแล้วก็บอกว่าเป็นกล่องเพิ่มความแรงจริงๆเนี่ยกล่องเพิ่มความแรงที่ได้มามันคือของแถมครับนะฮะมันคือของแถม กล่องนี้คือ เอ เอส ดับเบิลยู Balance หน้าที่ของมันคือ balance ไฟมันคือกล่อง balance ไฟครับกล่อง balance ไฟก็คือ เมื่อก่อนเนี่ย บอกมันหยุดก่อน นะครับมันคือ ชื่อเนี่ยมันอาจจะเป็น Volt Stabilizer ก็ได้ นะครับ นะครับ
เอาให้เสร็จ
ก็คือ Volt Stabilizer ในสมัยก่อนเนี่ยหรือว่าจะเป็น Fuel Bank หรือหลายๆยี่ห้อเนี่ยก็จะมี Pivot มี เอช เค เอส อ่ะเราโตมาเนี่ยผมโตมาเนี่ยสิบ ยี่สิบ ปียี่สิบกว่าปีในการเล่นรถเนี่ย ผมเจอกล่องประเภทนี้มามากแม้กระทั่งกล่องไทยสมัยก่อนซึ่ง ของไอ้ไอ้บูฟไอ้ลูฟเนี่ยน้องๆก็ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะครับหลักการมันง่ายๆคนสงสัยว่าเฮ้ยไอ้กล่องเหี้ยเนี่ยอุ้ยหยาบไอ้กล่องหาเนี่ย แม่งมโนเปล่านะครับก่อนที่ผมจะเอามาขายกล่องตัวนี้นะครับผมได้รับการท้าทายจากเจ้าของกล่อง แล้วก็ test หลายยี่ห้อนะครับ เมื่อก่อนอ่ะ สามพันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย Fuel Bank เนี่ยชีวิตผมใช้มาเนี่ยใบละ เก้าพันแปดร้อย นะครับใส่ยาริส หนึ่งจุดห้า สมัยก่อนกูก็ซื้อ แค่แม่งบอกเลยว่า ก็ก็โอเคอะแต่ก็แบบหมื่นนึงอะ ผมก็ซื้อ เพราะผมเป็นคนไม่เรื่องมากอะไรที่คิดว่าดีที่สุดสำหรับรถผมผมซื้อ แต่ไอ้กล่องเวนเนี่ยเก้าร้อยบาท นะครับ เก้าร้อยบาทได้อะไร ได้วงจรที่แม่งมาตรฐาน นะครับ มีระบบ safety มีฟิวส์ เกิดมีปัญหาขึ้นมาเฮียไม่ใช่ระเบิดไม่ใช่ส่งผลต่อรถเรานะครับ capacitor คนจะบอกว่าโอ้โหหาซื้อคลองถมก็ได้ แล้วมึงทำเองอ่ะมันคุ้มไหม นะครับ capacitor ตัวเท่าไหร่เชื่อมแผงวงจรปิ้นกรอบ โรงงานเนี้ย คือโรงงานที่ผลิต Volt Stabilizer แพงๆหลายๆยี่ห้อ เรามีจำนวนให้เขา เราปรับปรุงวงจรภายในใหม่เราเอาของที่มันมีขายอยู่ในตลาดเนี่ยมาแงะแซะดูนะครับ อะไรที่มันด้อยเราทำ เมื่อก่อนมีคำถามว่าพี่ไฟมันโชว์ตลอดเนี่ย มันจะโชว์โวลต์บอร์ดตลอดกินแบตไหมครับจริงๆเนี่ย แอล อี ดี เนี่ยกินไฟน้อยโคตรพ่อโคตรแม่ นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราตอบก่อนว่ากล่องนี้คืออะไร กล่องนี้ ชื่อมันคือ เอ เอส ดับเบิลยู Balance มีหน้าที่ทำให้ระบบไฟเสถียรนะครับ เสถียรคงที่จ่ายกระแสไฟคงที่เต็มตลอดเวลาโวลต์เต็มกระแสเต็มวัตต์เต็ม นะครับ ไม่ให้ไฟกระตุก รถรุ่นใหม่ลดต้นทุนไดชาร์จลูกเล็กแบตเตอรี่ลูกจิ๋วสายไฟเส้นเท่าหอยมดนะครับมันก็ทำให้การเดินกระแสไฟเนี่ยมันด้อย ใหม่ๆก็โอเค พอเก่าเริ่มเก่าเริ่มอะไรมันก็ไม่โอเค ไอ้ตัวนี้ก็จะเข้าไปช่วยในระบบ ต่อบวกลบกาววงกาววายที่ใส่กันพวกเนี้ย ผลที่อยากจะได้ก็คือทำให้ระบบไฟในรถมันดีขึ้น เมื่อระบบไฟในรถมันดีขึ้นมันส่งผลต่ออะไร มันก็เลยได้ผลเรื่องของความแรงเข้ามาด้วยถามเฮ้ยนะ มันแรงแค่ไหนเชียววะนะ น้ามโนเปล่า ผม test แรงม้าบน dyno Western Dyno นะครับสามสี่ห้านะครับผม ใส่ City ใส่ Civic เอฟ บี ใส่ Jazz จี อี เพิ่มสองแรงม้า test แล้วชัดเจนนะครับ ชัดเจน เพราะนั้นส่งผลเรื่องความแรง test แล้วครับ ความแรงมาด้วยซึ่งจริงๆความแรงความแรงที่ได้มามันคือของแถมนะ กล่องตัวนี้ มันไม่ได้มีหน้าที่เพิ่มความแรงนะ แต่ความแรงมันคือของแถมนะครับ ใส่สายกาวายมีประโยชน์ไหมมีประโยชน์มีวัดด้วยทฤษฎีวัดด้วยเครื่องวัดไฟเห็นผลแน่นอนนะครับเพียงแต่ว่าไอ้ผลจากเครื่องวัดไฟเนี่ยถ้ามาเอาเรื่องความรู้สึกเนี่ยมันแทบจะไม่รู้สึก นะครับ แต่ไอ้กล่องนี้มันทำหน้าที่ทั้งระบบทั้งบวกและลบ นะครับพูดง่ายๆคือเสียเงินเก้าร้อยบาทคุณไม่ต้องไปนั่งใส่กาวาย หรือใส่ไปแล้วมันก็ทำให้ดีขึ้น นะครับ ใส่รถอะไรได้บ้าง <coughs> ใส่แม่งได้ทุกรถ ที่มีระบบไฟ สิบสองโวลต์นะครับเอาไปใส่สิบล้อระเบิด นะครับนะฮะ ผมใส่สองใบได้ไหมมีคนใส่แล้วครับ ใส่ซ้อนกับกล่อง เอช เค เอส ม่วงนะครับก็ก็แล้วแต่เขาซ้อนสามใบก็มีมาแล้ว อันนั้นแล้วแต่ความบ้าพลังของพวกคุณนะครับแต่มันคงไม่ได้ทำให้แรงขึ้นนะฮะนอกจากเปลืองตังค์นะครับเพราะนั้นเนี่ย ตอบคำถามเรื่องกล่องแดง นะครับ นะครับตอบคำถามเรื่องกล่องแดงคือหนึ่ง อย่าไปคิดส้นตีนอะไรมาก เก้าร้อยบาท ของแม่งออกมาจากโรงงานนะครับเมื่อก่อนมึงซื้อกัน สามสี่ พันซื้อได้ไอ้บ้านี่ก็มาจากโรงงานเดียวกันเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใส่ ไม่เสียเงินฟรี นะครับไม่ได้โดนต้ม ของ test แรงม้ามาแล้วนะครับว่ามันเพิ่มแน่ test แล้วไปดูกราฟ dyno ที่แท่นสามสี่ห้า Western นะครับ ม้ามา ไม่โดนต้มของคุณภาพดีพังแล้วไม่ส่งผลเสียต่อรถของคุณ นะครับ ราคาเก้าร้อยบาทซึ่งผมบอกเลยว่ามึงจะขายทำห่าอะไรราคานี้ผมเคยทะเลาะกับผู้ผลิตนะ ทำไมไม่ตั้งราคาให้มันสูงๆหน่อยในเมื่อของคุณคุณภาพดีทำไมคนไทยชอบเริ่มต้นด้วยการขายถูกกว่าชาวบ้านไว้ก่อน แล้วก็เจ๊ง นะครับ มันคืออย่างนี้ กล่องเนี้ยถ้าผมเป็นผู้ซื้อนะพันห้าผมก็ซื้อจริงๆ สองพัน อ่ะ สองพัน แพงไปหน่อยเพราะว่าของนอกแม่งเดี๋ยวนี้ของจีนแม่งขายกัน สองพันห้าร้อย ตามคลองถม สักพันห้ากำลังดีแม่งเสือกขายเก้าร้อยนะครับเพราะกลัวว่าจะขายไม่ได้ กล่องเนี้ยผมบอกเลยผมเอามาลองเพราะผมไม่เชื่อ นะครับเมื่อก่อนมีของคนไทยทำผมเทสหมดนะครับ มันทำงานหลักการเดียวกับคาปาถูกต้องครับทำงานหลักการเดียวกับคาปาเครื่องเสียงแต่ <coughs> วงจร ที่ทำให้มันจ่ายกระแสได้คงที่นะครับเวลารถมัน drop มันอะไรพวกเนี้ย คือแม่งใช้สมอง นะครับมันก็ต้องนิดนึง พวกวงจรนี่แหละสำคัญนะครับ ของซื้อไปเขารับประกันเท่าไหร่วันนี้สามเดือนใช่ไหม
อ่าตามเว็บห้า
เออเก้าร้อยบาทรับประกัน
อ่ามีคำถามจากทางบ้านครับ
ครับว่า
พี่ครับเวลาไปล้างห้องเครื่องมันโดนน้ำได้อัพเปล่า
โดนน้ำได้แต่ไม่ใช่จุ่มน้ำ เครื่องไฟครับเครื่องไฟนะครับเครื่องไฟ นะครับ โดนน้ำได้
พี่ พี่คะ ไฟมันต้องติดค้างตลอดไหมของหนูใช้ไปมันดับ
อ่ะ ไอเรื่องไฟนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ย ยี่ห้ออื่นเนี่ยไฟมันติดตลอดก็เจอคำถามพี่ครับ ไฟติดตลอดไม่กินไฟเหรอครับซึ่งจริงๆเนี่ยหลอด แอล อี ดี เนี่ยแม่งไม่ได้กินกระแสส้นตีนเลยเลยนะฮะ ไฟไม่ติดตลอดนะครับไฟจะติดก็ต่อเมื่อครั้งแรกที่เราใส่แล้วมันก็จะประมวล ดีดไปดีดมาในระหว่างที่มัน balance ไฟนะครับ พอไฟคงที่ปุ๊บไฟจะดับ ถ้ารถคุณระบบไฟไม่ได้มีปัญหาหลังจากนั้นไฟจะไม่ติดอีกเลยนะครับจะติดก็ต่อเมื่อระบบมีปัญหารถมีไฟไม่คงที่เวลาสตาร์ทไดสตาร์ทกินแบตเนี่ยไดสตาร์ทคือตัวแดกแบตมหาศาล มันก็อาจจะขึ้นเป็นบางคัน อยากรู้ว่าพี่แล้วกูจะรู้ได้ไงล่ะครับว่ากล่องแม่งพังหรือเปล่า
ครับ
ถอดออก ไปใส่แบตเตอรี่รถคันอื่นถ้าไม่ติดแสดงว่าพังนะครับรับประกันสามเดือนนะครับถามว่าเฮ้ยพี่ทำไมแม่งรับประกันน้อยจังอะรับประกันสามเดือนเลยอะไรเงี้ยนะครับ เก้าร้อย บาท ถ้าผมขายอันละ สามพัน ผมอาจจะรับประกันสักสามปีนะครับเครื่องไฟ นะครับ แต่มันไม่พังหรอก ที่สำคัญ แบตเตอรี่อันนี้คือสิ่งที่เราเราเราประสบเองก็คือหนึ่งอ้าวก่อนที่จะเอามาขายเนี่ยกู test ก่อนอันนี้รู้เรื่องแล้วเพราะผมเนี่ย เริ่มต้นจากคนที่ไม่เชื่อไม่เชื่อเหี้ยอะไรนั้นที่แม่งชอบขี้โม้ตามเน็ต กล่อง โอ บี ดี เสียบ อุปกรณ์เพิ่มความแรงหัวเชื้อน้ำมันเครื่องใบพงใบพัดหาเหวอะไรเนี่ยพูดง่ายผมลองมาหมดแล้วนะครับ อะไรที่ดีผมก็ใส่นะครับ คือจริงๆคาปาของ Formula X มันเป็นของเครื่องเสียงมันเลี้ยงระบบเครื่องเสียงไงนึกออกปะอันนี้มันมันกระแสมันคนละแบบนะครับ test แรงม้า แรงอันนี้ขายเลยกู happy test กี่คันกี่คันยิ่งรถใส่กล่องนะครับรถใส่กล่องพวกกล่องไทยพวกอ่า Data Tech หรือว่า Octane Max เนี่ยนะครับ สายไฟเนี่ยมันกินไฟถูกไหมการใส่กล่องพ่วงหลายๆใบ ไอเนี่ยช่วยได้ ช่วยทำให้การดึงไฟของกล่องต่างๆที่เราใส่ไปเยอะๆเนี่ย ม้ามาอีก test แล้วกับตา จูนเค้นชิบหายวายวอดหมดไอ้เหี้ยแจ๊ส จี อี อ่ะจูนเย็ดเป็ด ร้อยยี่สิบสี่ประมาณนั้น ยังไงมันก็ไม่ขึ้นแล้วเสียปั๊บมาเลยสองตัว ผมจำได้นะครับวันที่ผมประทับใจกับมันเพราะฉะนั้น หลักการทำงานบอกไปแล้วนะครับ Volt Stabilizer Light ก็ถือว่าโอเคนะ ใกล้เคียงนะ
อืมเฮ้ยมีข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะ
อ่า
อันนี้เตือนมาเลยสำหรับคนที่จะซื้อไปใส่เองนะครับ
นะครับ อย่าจุ่มน้ำนะไม่ใช่นะ
แล้วก็ขั้วครับ เสียบผิดตอนใส่ตอนแรกผิดขั้วพังเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยระวังนิดนึงมันมีสีบอก
นะฮะนะฮะนะครับ
พอเกิดไปซื้อไปใส่เองบอกทำไมใช้ไม่ได้ต้องดูขั้วดีๆนะครับ
ไม่ได้กวนตีนนะครับพี่ถ้ามันดีขึ้นจริงทำไมศูนย์รถไม่ติดมาให้เลยครับเอา เก้าร้อยบาทคุณ เก้าร้อยขนาดสายไฟเส้นเล็กๆอะครับเขายังลดต้นทุนเลยคุณเข้าใจยัง เข้าใจยัง แล้วเก้าร้อยบาทคุณผลิตรถปีหนึ่งกี่คันแสนคันเงินเก้าร้อยบาทหนึ่งแสนเป็นเงินเท่าไหร่ คุณเข้าใจยัง มันมีอายุไขของแบตเตอรี่รถยนต์มันมีระบบในรถยนต์ซึ่ง การทำรถไม่ใช่การทำสิ่งที่ดีที่สุดออกมาขายนะครับคุณอย่าเข้าใจผิดไม่งั้นคุณจะแต่งรถทำหาส้นตีนเลยล่ะ ถูกไหม คุณจะเปลี่ยนล้อเปลี่ยนแม็กทำไมคุณจะเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนสปริงทำไมคุณจะมา modify กล่องทำไมถ้าสิ่งที่มันมาจากโรงงานมันคือสิ่งที่ดีที่สุดไม่มีอะไรดีที่สุด นะครับมันมีแต่ของที่สมราคาและได้กำไร คุ้มทุนที่สุด ในการผลิตรถหนึ่งคันเข้าใจยัง ต้นทุนกล่องตัวนี้อาจจะห้าร้อยบาท ถ้าเอาเงินห้าร้อยบาทไปอยู่ในรถหนึ่งคัน ทั้งรายการผลิตเขาจะต้องเพิ่มต้นทุนเท่าไหร่ จะต้องมีการรับผิดชอบจากอุปกรณ์ตัวนี้เท่าไหร่ถ้ามันเสียหายขึ้นมานะครับ มันจะเป็นเงินเท่าไหร่ การที่ทำของออกมาเป็น โอ อี เอ็ม ติดรถยนต์ก็คงไม่ใช้ของที่ต้นทุน ห้าร้อยถึงหกร้อย บาทไปติดในรถ ก็จะต้องเป็นของที่ดีที่สุดแล้วใช้งานยาวๆสำหรับลูกค้าเรื่องมากที่สุด ต้นทุนอาจจะประมาณ สามพัน บาทหรือ ห้าพัน บาทนะครับ แล้ว ห้าพัน บาทในรถหนึ่งคัน ทำออกมาแสนคัน บริษัทจะต้องเพิ่ม ต้นทุนอีกเท่าไหร่ นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่ทำออกมาขายรถทุกคันที่ทำออกมาขายไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดแต่เป็นสิ่งที่คุ้มทุนและกำไรมากที่สุดนะครับมันเป็นอย่างนั้น อ่ะ มันเป็นอย่างนี้นะครับไม่งั้นโอ้โห รถทุกคันแม่งก็ใส่ระบบ safety ใส่เครื่องยนต์ที่แรงที่สุด ทุกอย่างที่ดีที่สุดมาแล้วดิให้ซื้อ Lamborghini รุ่นที่แพงที่สุดหรือ Ferrari รุ่นที่แพงที่สุดมันก็ยังไม่ดีที่สุดครับ เข้าใจยัง อ่ามันเป็นอย่างนี้ กระจ่างไหม นะครับมันมีเรื่องของการรับประกันมันมีเรื่องของโอ้โหอีกเยอะในการผลิตรถหนึ่งคัน นะครับ เราเอากันที่ว่า เก้าร้อยบาท ของมาตรฐานโรงงาน หลักการทำงานคืออะไรผมบอกให้แล้วใส่รถอะไรได้บ้างใส่ทุกอย่างที่เป็นระบบไฟสิบสองโวลต์มอเตอร์ไซค์ยันรถตัดหญ้า นะครับใส่ได้หมดนะครับ ปัญหาที่ควรระวังคือไม่ใช่เอาไปจุ่มน้ำล้างรถโดนได้แต่ไม่ใช่ฉีดเข้าไป อาจจะพังได้นะครับการรับประกันสามเดือนนะครับ นะครับอยากให้รับประกันสามปีก็ สองพัน บาทนะครับ
อืม
โอเคไหม
จบก็พังเปลี่ยนใหม่
จบไหม แต่ใช้กันเป็นปีๆยังไม่เสียเลยครับโคตรทน
โอเค
ทนจริงๆ
ลากลากเข้าเรื่องพี่คะใส่กล่องแดงจำเป็นต้องใส่สาย แอร์โฟนร่วมกันไหม
อ่ะ
พาดึงเข้าอีกครับอีกอย่างก่อน
ต่อไป สาย แอร์ โฟร์ นะครับ เพราะนั้นเนี่ย มันควรจะมีติดรถทุกคันเลยครับสำหรับพวกเราเนี่ยเราเสียเงินซื้ออย่างอื่นที่แม่ง ไร้สาระได้ตั้งเยอะแยะในการแต่งรถนะครับ เก้าร้อยบาท แบตเตอรี่นะอ่ะประสบมากับตัวเองผมอู่สี รถจอดแช่นานๆเนี่ยแบตพัง นะครับ นะครับ แบตพัง นะครับ จำเป็นครับ รถใหม่ นี่สายแม่งเส้นแค่นี้ แบตแม่งแค่นี้ ธรรมะธรรมโมฟังให้จบฟังไม่รู้เรื่องกลับไปฟังใหม่ผมตอบทุกคำถามมาแล้วนะครับ ฟังไม่จบไปฟังใหม่ เราพูดถึงไหนแล้ว รถแบตเสื่อมเนี่ย
อืม
รถจอดทำสีเนี่ยเดือนหนึ่งสองเดือนแบตแม่งพังหมดไอ้เหี้ยรถที่ใส่กล่องแดงเว้ยแม่งสตาร์ทชึ่ง
อืม
เนี่ย ตรงเนี้ยเจ๋ง เจ๋งผมบอกเลยนะครับ ไอ้ต้องเนี่ยล่าสุดจุกแม่งอะแบตเตอรี่แม่งสองปีกว่าใส่กล่องแดงมาตลอด จอดทำ ติดเครื่องชึ่ง ถ้าเป็นในแบบรถทั่วไปนะพังไปแล้วแบตยิ่งแบตแห้งนะไอ้แบตแห้งรุ่นแบบราคา สองสามพัน นะพังทุกคันรถจอดทำสีกับผมเนี่ยทั้งๆที่สตาร์ทบ่อยด้วยนะ ไอ้เหี้ยเนี่ย แม่งช่วยได้จริง นะครับ ค่าความคิดเนี่ยให้เขาบ้าง อย่ามัวแต่ติแต่ด่ากันนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ แชร์ ได้ เอาไว้ตอบได้ไอ้พวกกูรูกูรู้ทั้งหลายฟังและเข้าใจมันด้วยว่ามันคืออะไรนะครับ ตัว balance ไฟ ทำให้ระบบไฟในรถเสถียรขึ้นนะครับ แข็งแรงทนทานวงจรแจ๋วผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐาน คุณภาพแรงม้ามาแน่นอนนะครับชัดๆทั้งๆที่มันไม่ใช่จุดประสงค์ของมันนะครับ ระบบไฟในรถดีขึ้นแบตเตอรี่ทนขึ้นการตัดต่อแอร์ในรถรุ่นใหม่ๆ smooth ขึ้นระบบไฟที่ถูกดึงดีขึ้น ลูกค้าใช้ สองสาม ปีก็ยังดีอยู่นะครับนะครับ ผมบอกเลย ของนอกเจแปนแท้ หนึ่งหมื่น บาทผมใช้มาแล้วไม่ต่าง นะครับ ราคานี้ซื้อไปเถอะนะครับ ซื้อไปเถอะ ใส่ไว้ในรถมันไม่ได้ทำให้คุณจนลงสักเท่าไหร่หรอกแล้ว ไม่โดนหลอกอ่ะพอแล้ว การซื้อของกับผมสิ่งที่มั่นใจได้เนี่ยของที่จะก้าวเข้ามาอยู่ในอาณาจักร AZC เนี่ย คนอาจจะ มานั่งขิงผมเยอะ เหน็บผมเยอะนะครับ ของทุกอย่างที่ผมขาย มันการันตีไว้ว่าแม่งเจ๋งแค่นั้นเอง เวลาคุณมาซื้อของกับผมสิ่งที่คุณมั่นใจได้ว่าอะไรที่แม่งหลอกลวง อะไรที่แม่งกระเจียวเนี่ย ผมไม่ขาย อะไรที่ผมเลือกมาคือมันต้องเจ๋ง นะครับมันต้องเจ๋ง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ใช้อยู่นะครับบอกต่อหน่อย นะครับบอกต่อกัน ว่าของมันดีนะครับบอกต่อกัน แค่นั้นเองนะครับ สงสัยอะไรผมตอบให้หมดแล้วในคลิปนี้นะครับ Dyno test แล้วการทำงานเป็นยังไงประโยชน์ของมันคืออะไรราคาเท่าไหร่ เสียไม่เสียดูยังไงนะครับ นะครับ ทีนี้เราอยากรู้ว่ามันพังไหมเราถอดไปเสียบกับรถคันอื่นไฟขึ้นแสดงว่ายังทำงานอยู่นะครับ ต่อไปนี้ผมจะไม่ตอบเรื่องกล่องแดงแล้วนะ ใคร save อันนี้ไว้ก็ฝากเอาไว้ตอบแทนผมที Speed Up อ่า เมื่อก่อนเนี่ย Speed Up ก็มีใช้ได้ครับของไอ้ลูฟอันบิทเทนเนี่ยผมจำได้น้อง นะครับใช้ได้เพียงแต่ว่า มาตรฐานไง เข้าใจยัง ความเป็นมาตรฐานราคา ถูกมาตรฐานสูงนะครับมันก็เลย ตัว Speed Up ก็เลยค่อยๆหายไปจากท้องตลาดนะครับผมคือ test มาแล้วโอเค Speed Up ก็เห็นผลนะใช้ได้ นะครับเพียงแต่ว่าอันเนี้ย ดูสิ มัน มันมันโอเคกว่าเยอะมีระบบ safety มีฟิวส์ มีไฟบอกว่ามันทำงานอยู่หรือเปล่านะครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โอเค นะจบเรื่องกล่องแดงเอาสาย แอร์ โฟร์ ด้วยไหม สาย แอร์ โฟร์ ด้วยป่ะ นะครับสาย แอร์ โฟร์ ไว้พรุ่งนี้ไหมคลิปนานไปแล้ว นะ วันนี้เราจบเรื่องกล่องแดงนะครับคำพูดเยอะๆนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เราจะมาเรื่องสาย แอร์ โฟร์ แล้วกัน วันนี้พอก่อน สาย แอร์ โฟร์ คืออะไร มโนหรือเปล่า ราคาหกร้อยห้าสิบบาท แม่งหลอกกูหรือเปล่าเห็นผลไหม การทำงานคืออะไรไปซื้อโอมตัวละห้าสิบบาทมาใช้แล้วเหมือนกันไหม เคยตอบเรื่องนี้ไปแล้วพรุ่งนี้ จะ มาตอบเรื่องนี้ให้อีกทีนะครับวันนี้ เอาเรื่องกล่องแดงไปก่อน นะ นะครับ คลิปนี้เราก็เก็บไว้ไอ้เหี้ยพอสกูยังใส่อ่ะกล่องแดงอ่ะอ่ะจริงๆ เก้าร้อยบาท คุณภาพแม่ง ห้าพัน จริงครับ นะฮะ ตัวแทนมี ติดต่อผ่านตัวแทนได้นะครับ ผมบอกเลยว่าไอ้กล่องเวนเนี่ย ผม happy ทั้งผู้ผลิต happy ทั้งคนที่เอามาให้ผมดูผมชอบใจมันนะครับ ใจคนขายแม่งมาได้ นะฮะ นี่ขายสินค้ามันต้องอย่างนี้ใจมาสินค้าดี รุ่งนะครับ พันห้าก็ขายได้ขายทำต้นตีนเลยเก้าร้อยบาท จริง ยังเคืองอยู่ตรงทุกวันนี้ นะครับ เปิดฝาดูหน่อยมันจะเปิดทำไมใสขนาดนี้เปิดทำไมเนี่ย คาปาเกรดดี นะครับมันไม่มีอะไรมันคือ volt stabilizer แต่วงจรกับวัสดุที่เขาใช้เนี่ยวงจรเนี่ยมันคือการลงทุนเห็นไหม ว่าชิปมันกี่ตัว เนี่ยชิปมันกี่ตัวมันไม่ใช่เอาคาปามาเชื่อมเหมือนรถกระป๋องเข้าใจยังครับ คาปารถกระป๋องอ่ะมันก็เชื่อมเชื่อมมั่วๆซั่วๆถูกต้องป่ะช็อตได้ระเบิดได้ นะครับนี่ วงจรนี่ คุณต้องดูจะเปิดฝาดูพอสทำไมฝากระโปรงมีเปล่าๆนะครับเนี่ย วงจรเหล่านี้คือสิ่งที่ทำให้มันเสถียรจริงหรือไม่ นะครับ เปิดทำไมฝาพอสมีถุงลมเปิดดูอะไร เพื่อพอสมันมีที่ไหนแล้วฝากระโปรงหน้ามันช่องเก็บของบอกคุณ บ้าเปล่า ฝาท้ายมันก็มองไม่เห็นโว้ ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย นะครับ เนี่ยไหนคุณจะไปดูอะไร เฮ้ยมันอยู่ข้างใน โบ พอคุณ นะครับ จะดูอะไร คุณต้องต่อสายกล่องแดงมาวางไว้บนหน้าปัดไหม จะบ้าเหรอ ฮู้ เถอะโอเคนะคลิปนี้ เราก็ ดูกัน แล้วก็แชร์กันไว้นะครับจะได้ตอบแทนผมบ้าง สิ่งดีๆเราแนะนำนะครับเราแนะนำให้คนอื่นนะครับเราไม่ได้มาขาย ยาลดความอ้วนนะฮะเราไม่ได้มามโนนะครับเราไม่ได้มาบอก yoyo effect อย่างที่ผมบอกนะครับ เราเอาของดี มาบอกมาใช้ให้ทุกคนใช้กัน ก็ยังมีดราม่ายังมาสงสัยกันผมบอกเลยนะครับกล่องแดง ใส่แม่งไปเถอะรถทุกคัน มันไม่ได้ทำให้คุณจนลงหรอกใส่ไปเลยไม่มีผลเสียมีแต่ผลดีนะครับใส่ไป แค่นั้นเองเก้าร้อยบาทคุณเสียเงินไอ้เหี้ยเลี้ยงหญิงตีหม้อแพงกว่านี้นะใส่ไทยไปเถอะ มาใส่กันแค่นั้นเองแบตเตอรี่คุณลูก สามสี่ พันนะครับ มันก็ช่วยรักษาแบตเตอรี่คุณให้มันยาวนานขึ้น แรงม้าแม่งก็มา อย่าไปคิดมากครับนะครับเออถ้าเขามาหลอกขายคุณแม่งสัก เหี้ย เจ็ดพันแล้วต้นทุนแม่งห้าร้อยเออนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเรื่องค่าความคิดต้นทุนการผลิต ทำของออกมาขายไม่ต้องให้กำไรเขาเลยเหรอ นะครับ นิดนึงไว้วันหนึ่งเนี่ยคุณเป็นผู้ผลิตสินค้านะครับแล้วมีแต่คนคอยมาตำหนิเนี่ย คุณจะรู้สึกยังไง ของดีเราต้องสนับสนุนครับ ของดีเราต้องสนับสนุน ของห่วยเราก็แบนมันออกไป ของที่จะมาอยู่ตรงนี้อยู่ที่ผม มันคือสิ่งที่การันตีแล้วว่ามึงต้องเจ๋ง ใส่ได้หมดครับรถที่เป็นระบบไฟสิบสองโวลต์มอเตอร์ไซค์ยันรถไถนาใส่ได้หมดสวัสดีครับจุ่มบุ๋ย bye bye I love you สวัสดี คนรักเป็นแสน คนเกลียดเป็นล้าน แต่ผมก็จะเป็นผมต่อไปแบบนี้แหละนะครับ